<coughs> รายการเรา มี intro แล้วทุกคน อันยองยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ ลองดูกูหามาคลิปแรกเนี่ยจะเป็นปัญหาจาก Premiere Pro นะครับซึ่งผมเพิ่งประสบมาเลยเพิ่งเจอมากับตัวนะครับบางทีจะเป็นตั้งแต่เปิดโปรเจกต์มานะครับแล้วก็มันจะขึ้นสีแดงๆมุมขวาล่างนะเป็นพวก Error Import เป็น Error ระหว่างทำงานหรือทำอยู่แล้วค้างเหมือนของผมที่เจอคือมันค้างแล้วมันก็จะดับไปทุกจอแล้วพอมันติดขึ้นมามันจะเหลือแค่1จออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็รู้ว่าปัญหามันเนี่ยมาจากแรมนะครับเวลาเราเปิดโปรเจกต์เนี่ยเวลามันโหลดฟุตโหลดโปรเจกต์อะไรเงี้ยมันจะใช้แรมนะครับในการดึงข้อมูลนะครับถ้าเกิดเป็นฟุตที่ใช้จำนวนเยอะเนี่ยซึ่งมันจะทำให้การใช้แรมเนี่ยมันสูงมากคอมพิวเตอร์เราจะค้างนะครับพักหลังมาเนี่ยโปรแกรมของ Adobe นะครับหลายๆโปรแกรมนะ Premiere Pro After Effects อะไรพวกเนี้ยค่อนข้างจะกินแรมพอสมควรนะครับไออาการค้างอาการที่มัน Error Import อะไรพวกเนี้ยหลักๆแล้วมาจากการที่แรมมันเต็มนะครับฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาก็คือ Clear Media Cache ครับ ง่ายนิดเดียวนะครับเข้า Premiere Pro มานะครับเข้าไปที่ Preference ครับอยู่ที่ Edit นะครับ Preference แล้วก็ไปที่ Media Cache ครับก็คือแค่ Clear Cache แค่นั้นเลยแล้วก็กด Delete ไป Delete Unused ก็กดโอเคไป แล้วก็รอครับมันจะค่อนข้างนานหน่อยนะเพราะว่าแล้วแต่เครื่องว่ามี cache หนักหรือเบาส่วนใหญ่ปัญหานี้จะเกิดกับคนที่ใช้งานตัดต่อหนักๆนะครับฟุตใหญ่ๆพวกไฟล์เยอะอะไรเงี้ยจะ cache มันจะเต็มแล้วมันจะเกิดปัญหาคอมพิวเตอร์เราจะทำงานหนักขึ้นเอาง่ายๆแค่นั้นนะถ้าเกิดยังเคลียร์แล้วปัญหายังไม่หายนะครับลองสังเกตตรงนี้เห็นไหมมันจะกดไม่ได้มันคือการลบ cache ทั้งหมดในระบบของเรานะครับวิธีการจะลบตรงนี้ได้ก็คือเราต้องปิดโปรเจกต์ก่อนครับเราปิดโปรเจกต์ไปก่อนนะครับ close all project ไปปุ๊บให้มันกลับมาหน้า home นะครับแล้วเราก็เข้าไปที่ media cache ใหม่ฮะแล้วทีนี้เราลองกด delete ดูครับมันก็จะสามารถลบ cache ทั้งระบบได้นะครับอันนี้ผมเพิ่งประสบปัญหามาเลยแล้วก็พอเคลียร์ media cache ก็หายเป็นปกตินะครับลองไปทำดูนะฮะมีอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำถ้าเกิดใครที่ทำงานด้านตัดต่อหรือใช้งานหนักๆนะครับเราควรจะมีไดรฟ์แยกที่เป็น M2 หรือเป็น SSD เลยนะครับสำหรับการวางพื้นที่ Media Cache File นะครับไดรฟ์แยกเฉพาะเลยนะครับสำหรับ Media Cache ขนาดลบไปแล้วเมื่อกี้ยังเหลือ 17 กิกเพราะว่าผมไม่ได้ลบของ System นะเพราะบางโปรเจกต์ผมยังทำไม่เสร็จนะครับแล้วก็ยังไม่ลบแต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาจริงก็ควรเคลียร์ให้หมดนะครับแล้วก็ลองเปิดใหม่มันก็จะช่วยแก้ปัญหาได้นะครับส่วนถ้ามันยังไม่ได้อีกก็แปลว่าแรมเราไม่พอแล้วครับ <laughs> มันก็หนักเกินไปนะครับส่วนใหญ่ปัญหาเนี้ยจะมาจากการที่ดึงฟุตจาก external hard disk แรมมันจะทำงานหนักมากนะครับ ลองไปแก้กันดูสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากติดตามรายการลองดูกูหามาได้นะครับแล้วก็ใครที่เจอปัญหาจากโปรแกรมอะไรก็ตามนะครับก็ลองคอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับถ้าเกิดมันไม่ยากเกินไปผมก็จะไปหาคำตอบมาให้แล้วก็ไปลองแก้กันดูนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าอันยอง